สวัสดีค่ะ ลงรถเมล์แล้วนะคะ ก็ถึงที่ทำงานแล้วดูนะคะ อู้ย นี่ค่ะทุกคน เหมือนเดิมนะคะ ลงทางนี้นะคะทีนี้ เหลือเวลา 10 นาที สวยมากๆเลยค่ะ วันนี้หมอกลง อากาศเย็นนะคะ วันนี้รักษาสุขภาพกันด้วยเด้อทุกคน ไม่ว่าจะเป็น อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยนะคะ <laughs> ตี๋มายมาทำงานก่อนเวลา วันนี้เขาให้ มา 8:30นะคะ ตี๋มายก็เลยนั่งรถเมล์มาเลยค่ะ หมอกครึ้มๆนะคะทุกคน แต่เขาบอกว่าวันนี้อากาศจะดีนะคะ วันนี้ก็คงจะ นั่งกับเพื่อนกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเขาก็บอกเขาจะมารับอยู่ที่บ้านด้วยนะ เกรงใจเขานะคะ ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันนั่งรถเมล์มานะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาคุณยายมาเดินเล่นนะคะ ถ้าอากาศ หรือว่าแดดมันออกนะคะ เพราะว่าคุณยายแกชอบ แดดเยอะๆนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆเลยทุกคน <laughs> เหมือนสวรรค์เลยนะบางทีมันแดดเมื่อวานนี่น่ะ มันเป็นอะไรที่สวยมากๆ แต่ ตี๋มายก็อยู่ข้างในนะคะ ไม่สามารถที่จะออกมา ถ่ายคลิปข้างนอกได้นะคะ เพราะว่าเป็นเวลางานเนาะ มันมีแดดแล้วก็มีหมอก มันส่องเหมือน <laughs> อยู่แดนสวรรค์เลยค่ะทุกคน โอ้ อธิบาย ไม่รู้จะอธิบายยังไง พวกท่านฟังดีนะคะ คือมันสวยมากๆนะคะ ที่ที่เดิมนะคะ บรรยากาศแต่ละวันมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ มันสวยมากๆเลยแต่ละวันเนี่ย แต่บางวันมันครึ้มไม่มีอะไรเราก็จะไม่ถ่ายนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ย ผู้บ่าวน้อยก็จะ มาทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไปเฟเรีย เขาพักร้อนนะคะ <laughs> ก็ พระเจ้าก็เริ่มมาทำงานกันบางคนก็ มาเช้านะคะ บางคนก็ มารอบเย็นรอบบ่ายแล้วแต่นะคะ นี่นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ 3 นาทีก็ พอเนาะทุกคนนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ